สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยนะครับกับผมเจ้าชายชี้ชัดเอกชนะชุติยานนท์เจ้าชายชี้ชัดช่อง woy-y tv YouTube ก็ woy-y tv TikTok ก็ woy-y tv เจ้าชายชี้ชัดครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้เป็นวันสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด เป็นวันออกพรรษานั่นเอง ปกติก็จะมีบั้งไฟผีเปลี่ยนจากบั้งไฟผีมาเป็นบั้งไฟพญานาค องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จกลับจากสวงสวรรค์ โปรดพระมารดากลับมาโปรดให้กับ สัตว์โลกทั้งหลาย แต่วันนี้ครับ พรรคเพื่อไทยถือโอกาส ปรับ ปรับใหญ่ ปรับ วิสัยทัศน์ ปรับการทำงาน ปรับของคนที่มีองค์ความรู้มาร่วมกันทำงาน เขาเรียกว่าเป็นการปรับเพื่ออนาคต ประเทศไทย เพื่อไทย ปรับ พรรคเพื่ออนาคตของประเทศไทยและลูกหลานเหลนหลอนครับ ผมเห็นแนวทางเห็นการเปิดตัวแต่ละจังหวัดแต่ละที่แต่ละแห่งเนี่ยครับ ยิ้มและยกนิ้วโป้งให้เลยครับ อย่างนี้ ยอมรับว่าเปิดตัวได้ดี นะครับเป็นการสู้ศึกครั้งนี้ นะฮะพ่อแม่พี่น้องครับ สิบนิ้วของเจ้าชายชี้ชัดนะครับขอกราบคารวะหัวใจงามๆของทุกท่าน ครั้งนี้เลือกตั้งครั้งนี้เป็นการเดิมพันของอนาคตลูกหลานเหลนหลนของเรานะครับ เราจะช่วยกัน อุ้มชูดันพรรคเพื่อไทยขึ้นเป็นพรรคอันดับหนึ่ง และให้บริหารประเทศ ถ้าเป็นไปได้เพียงพรรคเดียวยิ่งดีครับ นะฮะเรามองไม่เห็นพรรคไหนที่จะมา ช่วยพ่อแม่พี่น้องจะมาอุ้มชูจะมีอนาคตทาง กินอยู่ดีปากท้องของประเทศไทยแล้วล่ะครับนอกจากพรรคเพื่อไทยเท่านั้นเอง ทุกนโยบาย ล้วนแล้วแต่เป็นนโยบายที่ประชาชนจับต้องได้และได้ใช้ และทุกนโยบายเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาตินะครับเป็นพรรคการเมืองที่มี คุณูปการและเป็นสถาบันการเมืองใหญ่สถาบันการเมืองหนึ่งและการคัดเฟ้นการคัดหาของผู้สมัครนี่นะครับ ผมมองเห็นว่าอนาคตนี่นะฮะ มี หนุ่มสาว ไม่ได้หนุ่มสาวแค่เอาเป็นไอเน็ตไอดอลเป็นอะไรต่างๆครับเหมือนพรรคบางพรรคที่ใช้กันอยู่แต่สำหรับที่นี่นะครับ เต็มไปด้วยและอุดมไปด้วย องค์ความรู้มันสมอง thinking มีกึ๋น ที่จะนำพาประเทศไปต่อได้นะครับ ขอชื่นชมพรรคเพื่อไทยครับ ปรับใหญ่ครั้งนี้นะฮะเพื่อประเทศชาติมองเห็นอนาคตทันทีเลยนะครับ จึงอยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้อง ทั้งประเทศนะครับมาร่วมกัน เชิดชูเลือกพรรคเพื่อไทยให้ได้เป็นพรรคที่จัดตั้งรัฐบาลและมีอนาคตที่ดีสดใสของประเทศไทยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้พรรคเพื่อไทยเนี่ย บอกตรงๆนะฮะ ใครจะออกปล่อยเขาออก ใครจะอยู่อยู่ไม่ต้องไปง้องอนครับ คนที่ไม่มีหัวใจอย่าเอาครับ พวกที่ทำเพื่อตัวเอง เป็นสสและขายตัว เพิ่งเป็นสมัยแรกก็ขายตัว อันนี้มึงทำเพื่อเงินเพื่อส่วนตัวมึง มึงไม่ได้เห็นหัวประชาชน และสสที่มึงดูถูกประชาชนช่วยสั่งสอนมันด้วยครับ ฝากไว้ด้วยครับ อนาคตประเทศไทย อยู่ที่พรรคเพื่อไทย นั่นคืออนาคตของลูกหลานของเรา จากเจ้าชายชี้ชัดครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมครับ สวัสดีครับ